สวัสดีค่ะ สาวสายฝอ คุณที่ติดต่อฝรั่งนะคะ คุณยังไม่ได้รู้จักมักจี สนิทสนม กลมเกลียว กลมกลึงนะคะ คุณเพิ่งคุยกับเขา ไม่กี่ครั้ง หรือแม้กระทั่งคุณคุยกับเขาเนิ่นนานแรมปี แต่ยังไม่เคยเจอกันนะคะ คุณที่คุยกับเขาเนิ่นนานแรมปีเนี่ย พอจะเข้าใจได้นะว่ามีความผูกพัน จินตนาการไปเองนะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่า เราเนี่ย มีความสัมพันธ์กับเขาแล้วนะคะ อันนี้เข้าใจได้ คนที่เพิ่งจะติดต่อกันไม่นานนี่แหละ คุณยังไม่ได้รู้จักสนิทชิดเชื้ออย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ยังไม่ได้กลมกลึง คุณนึกยังไงคุณถึงมี ความสงสารสงสารแล้วให้เงินช่วยเหลือเขา ทั้งๆที่ตัวคุณเองก็ไม่ได้มีเงินมากมายอะไร จากที่โบ๊ทฟังมาเนี่ยนะ คนบางคนนะ ยังไม่ได้เลิกกับสามีเก่าด้วยซ้ำ มีสามีคนไทยอยู่ มีปัญหากัน ไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้ว แต่ยังไม่ได้เลิกกัน ติดต่อกับฝรั่งนะ แล้วก็ ถูกหลอก ถูกให้ส่งเงินไปช่วยเหลือเนื่องจากว่าชีวิตของฝรั่งน่าสงสารเสียเหลือเกิน เมื่อมาหาเธอที่ไทยแล้วเนี่ย เดี๋ยวฉันจะคืนให้เธอสิบเท่า ยี่สิบเท่า มีทั้งความสงสารและมีทั้งความโลภด้วยไหม ประกอบกันเข้าไปนะคะ คนที่อายุเยอะเนี่ยนะ อย่าคิดว่าฉันจะไม่มีใครชอบและสนใจ คุณอายุเยอะ ถ้าคุณไม่ได้เยอะจน หงำเหงือกอะ ไม่ไหวแล้วเนี่ย คุณต้องมีสักคนหนึ่งแหละ ที่สนใจคุณ คุณต้องเจอนะคะ แต่ถ้าคุณหงำเหงือกแล้วนะ อยู่คนเดียวไปเถอะ อย่าหาเลยนะคะ หงำเหงือกแล้วแค่ไหน สำหรับป้าโอ๊ตเนี่ย ถ้าหาสามีตอนอายุสักเจ็ดสิบเนี่ยนะ โอ๊ตก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้แบบไหน โดยเฉพาะมีคนอายุน้อยๆ มาติดต่อชอบพอคุณเนี่ยนะ คุณก็ต้องคิดมากๆแล้วล่ะว่าเขาชอบคุณตรงไหน คุณมีอะไรให้ เป็นสิ่งดึงดูด แล้วคุณก็ไม่เคยเจอกันตัวจริงๆ ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันทำความรู้จักกันเนี่ย เขามาชอบคุณตรงไหน ฝรั่งจริงๆอะนะ เขาไม่เลือกหรอก อายุเยอะๆ แก่หงำเหงือก <laughs> ขอโทษนะ ถ้าคำพูดนี้ไปทิ่มแทงใจผู้ใดนะคะ ฝรั่งที่อายุเยอะ เขายังอยากได้ผู้หญิงอายุน้อยเลยคุณ แล้วคุณคิดว่าฝรั่งอายุน้อยอยากได้ผู้หญิงอายุเยอะไปทำไม เอาไปเป็นคุณย่าคุณยายเขาหรอ เขาก็มีของเขาหรือเปล่า <laughs> คุณยังไม่ได้รู้จักเขามากเพียงพอยังไม่ได้เจอตัวเขานะคะ อย่าสงสาร แล้วก็ควักเงินตัวเองที่มีอยู่น้อยนิดนะนะ ไปให้เขาจนทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ ใครที่คุยกับฝรั่งและคุณก็เจอฝรั่งที่คารมดีนะคะ คุณก็ต้องชั่งใจอยู่ดี ถ้าเขาคารมดีเกิน ก็เข้าข่ายสแกมเมอร์แน่นอนนะคะ ฝรั่งดีๆ ทั่วๆไปนะคะ เขาไม่ขอความช่วยเหลือหรอก เพราะว่าเขาต้องการแสดงว่าเขาสามารถดูแลรับผิดชอบคุณได้ เขาต้องการแสดงความเชื่อใจ ให้คุณมั่นใจเพื่อจะดึงดูด ให้คุณชอบเขาไง ใครที่เอ่ยปาก สงสารฉันเถอะ ฉันมีชีวิต บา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  มีปัญหานั่นนี่ ใครป่วย ใครเดือดร้อน หรือใดๆอย่างเงี้ย ก็เรื่องของเขาคุณ ถ้าเขาไม่มีเรา คุณคิดเอาว่าเขาจะทำยังไง เขาไม่มีเรา เขาก็หาคนอื่นได้ คิดแบบนี้นะ ใครที่ไม่ทันกลโกงสแกมเมอร์ ก็คิดแบบนี้ คิดเข้าข้างตัวเองนะ คนที่ได้ฟังหลายคนที่เขาพูดตักเตือนเอาไว้อะ โป๊ดก็คิดว่าน่าจะฉุกคิดได้ แต่ใครที่ไม่ได้ฟังนะ ก็ตกเป็นเหยื่อกันตามข่าวที่ได้เห็นตามข้อมูลที่ได้ยินอยู่ทุกวัน ทุกวัน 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 ทุกวันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีโป๊ก็พูดได้เท่านี้แหละว่าขอให้ทุกคนโชคดี ใครที่ไม่เปิดหูเปิดตาตัวเอง หลับหูหลับตา ติดต่อกับผู้ชายต่างชาติ โดยที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่ ตัวจริงตัวปลอมก็ไม่รู้ หลายคนมีสัญชาตญาณบอกว่าไม่ใช่แล้วเขาเป็นตัวปลอม แต่ก็ยังฝืนทน ติดต่อเขาไปเรื่อยๆ ก็เสียเวลาไปอีก ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคิดอะไรกันอยู่นะคะ ไปแล้ว บาย สวัสดีค่ะ